สวัสดีครับ วันนี้ ขอต้อนรับสู่รายการ Bike Check Check Ah Bike อีกแล้วนะฮะ วันนี้ก็จะเป็น EP ที่ ถือว่าเป็นสี่ไหม
สี่สี่
สี่เพราะเทปที่แล้วเป็นเทปพิเศษนะครับ Bike Polo สามารถกลับไปย้อนดูได้นะครับ
ใช่
ที่ช่อง YouTube หรือช่องทางอื่นๆนะครับ ตกใจไปหมดเลย วันนี้เราจะมี เป็นน้องจาก สังกัด Happy Land ป่ะ
ใช่แฮปปี้แลนด์แฮปปี้ แลนด์
Happy Land Happy Land Cycling
ใช่
Team Cycling Club นะครับ เดี๋ยวให้น้องเขาเปิดตัวเดี๋ยว
ได้ครับไป
มามามาครับส้มน้องส้ม ส้มน้องส้ม มาไม่ทันอะไรแต่งัดผมซะแล้วนะ
อ่า
นะครับมา
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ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 
ครับ ครับ
แนะนำตัวครับชื่ออะไรครับ
ชื่อกาครับ
กล้าน้องกล้าจากทีมเนี่ย
ผมมาจากทีม Happy Land ครับ
Happy Land Cycling
ใช่ครับ
Happy Land Cycling ครับนะครับ วันนี้ จะมา เช็ค รถน้องดู
ได้ครับ
สวยสวยสวย นี่ ผมขอเช็ครถได้ไหม
ได้ครับ
ได้ได้โอเค เริ่มจาก
จาก
เฟรมก่อน
เป็น Skream ครับเป็น Skream Magnum ปี 2020
ไซส์ครับ
ไซส์51 51
สีไหมมันมีชื่อโค้ดสีไหม
สีผมไม่แน่ใจเหมือนกันพี่
สีส้มมั้ย
สีส้มมาแหละเขาก็เห็นอยู่สีส้ม
นี่ตั้งแต่สัมภาษณ์มาทุกเทปไม่เคยมีใครแบบบอก
ส้มมุกส้มมุก
บอกข้อมูลของรถตัวเองแบบเป๊ะๆเลย
รถตัวเองถูกสักคนเลย เริ่มจากเฟรมก็หมดกันแล้วทุกคนเลยต่อไปครับต่อไปเป็น stem
stem คออันนี้ มันไม่ใช่ Nitto ครับพี่มันเป็นนิดหน่อย
นิดหน่อย stem นิดหน่อยยาวเท่าไหร่
แฮ
นิดหน่อย
ครับ ยาวไหนฮะ
ยาว100ครับ
ยาว100 แฮนด์ครับ
นิโตะนิโตะ
บา
handlebar ก็ของ Nitto ครับ
ร์ Nitto
ใช่
รุ่นไหมมีรุ่นไหม
oversize รุ่นไม่รู้
ไม่แน่ใจกันเหมือนคอนเซปต์เรา <laughs> คนปั่นไม่แน่ใจรถตัวเองปลอกแฮนด์ครับ
ปลอกแฮนด์ปลอกแฮนด์นี้วัยรุ่น Shopee พี่
ของแฮนด์ Shopee โอ้นี่10 บาท
10 บาท จับแล้วโอ้โหเจ็บมือน่าดู
นี่ เขาเรียกว่างานหนึบงานหนึบ ไม่รู้หนึบมาตั้งแต่โรงงานหรือเพิ่งหนึบเมื่อกี้นะ
หนึบเมื่อกี้เหงื่อผม
ต่อไปเลยดีต่อไปนี
ต่อไปอะไรดีพี่
่ หลักอานนี้ติดรถไหม
อานไม่ใช่พี่อันนี้หลักอานทอมสันครับ
ทอมสัน
ทอมสัน
ทอมสันอีกแล้วไซส์จำได้ไหม
จำได้
31.8
ใช่ 31.8
เออ
31.8
เอ๊ะนี่สรุปรถใครเนี่ย
<laughs> เบาะ
เอาเบาะอ่ะเบาะ
เบาะอันนี้ผมซื้อมันติดรถมาพี่ไม่แน่ใจว่าของอะไรใช่เป็นซื้อมามือสอง
ติดรถ มากับรถ เบาะพีแล้วกัน
อ่ะบอกพี่
ไอ้เหี้ยแต่ละคนไม่มี <laughs> ใครมั่นใจรถตัวเองสักคนเลย
ใจจริง
แล้วหลักอานก็จะเป็นนี่ Skream นะครับสกิม
ใช่ของสครีมตรงรุ่นครับด้วยคอ
ตรงรุ่น
ถ้วยคอสกิม
ครีมตรงรุ่น
ถ้วยคอสครีมถ้วยคอก็ เป็นสครีมเหมือนกัน
อินทิเกต
แล้วแหวนน่ะแหวนมีไอ้นี่ไหม
แหวนเป็นคาร์บอนธรรมดาพี่
บอลธรรมดา
แค่คาร์บอนธรรมดา
คาร์บอน
กระบอง
โอเค
ชุดล้อ
อ่ะเรามาที่ชุดล้อกัน
ชุดล้อนี้ผม เอาของรถคันเก่ามาใส่อันนี้นานมากแล้วพี่
งานยำงานยำ
น่าจะ10 ปีแล้ว
ถือว่าเป็นงานเรโทรแล้วกัน
งานยำ เรโทรเรโทร
ใช่ เป็นของไต้หวันครับดุมควันโด
งานไต้หวัน
ดุมคอนโด
คอนโดดุมคอนโดกี่ซี่ครับเนี่ยจำได้ไหม
นี่36พี่36 ซี่
36
อันนี้ดูจากแล้วนะ
ว่างๆก็อยากจะบอกว่า
ต้องตั้งแล้วแหละ
ไปตั้งหน่อยนะครับอันตรายนะครับ
สาราพรฟาร์มมีนะฮะ
ครับผม
สาราพรฟาร์มมีเปิดร้านอยู่ครับเปิดทุกวัน
ใช่ครับแล้วบอกหน่อยว่าทำไมถึงต้องตั้งทำไมถึงต้องตั้ง
ก็ไม่ตั้งก็หย่อนนะครับ
มันจะหย่อนมันมีผลอะไรไหมตอนขี่
ใช่ มีผลใช่ถ้ามันกระตกหลุมตกอะไรกระแทกมาล้อเลอะเบี้ยว จากเสีย200เสีย500เปลี่ยนซี่อะไรเงี้ย
เปิดโชคร้ายล้อคดล้ออะไรเป็นไปได้เป็นไปได้
ซ่อมแล้ว
ไม่ได้
ต้องไปซ่อมที่ไหนครับ
สาราพรฟาร์มครับ
โอเค อ่ะเรามาชิ้นต่อไป
ต่อไป
ชุดจาน
ชุดจาน
พิจารนี่ไงพี่พิซซ่า
แหมสวย พิซซ่า
พิซซ่า
จานพิซซ่านี่ใบจานฮาวายเอียนน่ะ
น่าอร่อย
เอ้ย
ใบจานวันนี้ผมทำสีเองครับ
อ๋องาน custom ด้วย
ใช่
ดูงานหน่อยดูงานหน่อย โอ้บันไดครับบันได
บันไดครับ
บันได MKS ครับ
บันได อ๋อขอโทษเมื่อกี้ผมไปโฟกัสที่ขาจานขอโทษอันนี้บันไดนะ
MKS บันได
แต่ก็น่าจะจากญี่ปุ่นพี่เพื่อนซื้อมาฝาก
อ๋อเป็นชุด
เป็นชุดเป็นเซตของมันใช่ไหม
double double strap
double ใช่
double strap
double strap NJS
ของอะไรเนี่ย NJS เหมือนกันนี่
NJS เฮ้ยเอาเรื่องนะ
ใช่
ยิงยิงยิง
ไม่ธรรมดาแล้วคันนี้ซุ่มของไว้เหมือนกันนะ
โซ่ครับ
โซ่ อะไรนะ HHK ป่ะ ถ้าจำไม่น่าจะใช่
KKK KKK ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวทีมงานผมไป
ใช่เป็น NJS
insert มา เป็น NJS
HHK NJS ใช่เนี่ยมันเป็นน็อตตรงเนี้ย
นะครับ
นี่
เป็นน็อตตัวนี้
เป็นน็อตตัวผู้ ขันข้าวคอกคอก
ไม่เป็นไรเดี๋ยว
กี่ฟันครับ
นี้ผมใส่17มาพี่
ใส่17 มา
เจ็ดหน้าเท่าไหร่นะเมื่อกี้ย้อนกลับมาก่อน
หน้า 48ครับ
หน้า 48หลัง 17เดี๋ยวซิ่ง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 
48 17สายปั่นของแท้
นี่ คอกนะล็อกลิง
ล็อกลิง
ล็อกลิงใช่ใช่
ล็อกลิงดูละเอด
พิมพ์นิยม
ใครๆก็ใช้กัน
นิยมครับ
พิมพ์นิยมพิมพ์นิยม
ของเขาดีจริง
ของก็ดีจริง
เมย์เขาไม่อยู่มานานขนาดนี้หรอกคุณ
ก็คือไม่ใช่อะไรขันไม่ออก
เดี๋ยวนะพวกตะเกียบพวกอะไรก็เป็นของสกรีมเนาะ
ใช่ครับ
ใช่
ตรงรุ่นหมดเลย
คาร์บอน
สครีมหมดเลยคาร์บอนตะเกียบคาร์บอน
คาร์บอนกระติกคาร์บอน frame จะเป็นอลู6061นะครับ
คาร์บอน
ใช่ครับผม
เฮ้ยอันนี้มันเป็นไม่ใช่601เป็น601ถูกแล้วไป
061
โอ้นี่เลย
นี่ ของดีแล้วพี่ของดีนี่ขาดไม่
ของดี
ของดี
ได้เลย
ของดีเลยเฮ้ยโหตกใจนึกว่าจะมีของ
ของดี
นึกว่าจะ
ซะหน่อย
ไม่มี
มีของก็เลยว่า
ติดไว้เท่ๆ
อันนี้นี่อยากจะ present อะไรหน่อยไหม
อันนี้เป็นกระเป๋าแบรนด์ผมเองครับชื่อว่าแบรนด์โซครับ
โซ
ใช่
โซ
SOUL โซครับ
มีเพจครับมีเพจ
มีเพจใน IG
ที่ผมเรียกอะกระเป๋าจิตวิญญาณกระเป๋าจิต
กระเป๋าจิตวิญญาณนะ นี่กันน้ำครับ
กันน้ำครับกันได้ระดับหนึ่งครับ
กันน้ำระดับหนึ่งเลยเขาเรียกนะ
ใช่แต่ถ้าใส่เอาไปดำน้ำก็ไม่ได้ไม่กันแล้วพี่
เฟกประมาณเฟกได้อยู่
ใช่ใช่
เห็นไหมยืดขึ้นมาได้
เดี๋ยวจะมีของชิ้นอื่นๆออกมาอีกเรื่อยๆครับ
ก็เดี๋ยวเราจะมี insert ตัวเพจน้องเข้าไปนะครับ
ได้ครับ
งาน handmade นะ
handmade ทั้งดุนเลยครับ
handmade
นี่ handmade ทั้งดุนเลย ถือว่าทรงแหมดูทรงรถกันดูทรงรถ
ครับผม insert
เป็นไง เราเอ้ยลืมเราลืมเราลืม
อะไรอ่ะลืมอะไรอ่ะ
สับสายปั่น คุณดูยางนี่ slick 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 นี่
รับร่องรอยการสถิต
นี่
เอาเรื่อง
อันนี้คือการที่เรา set ratio ลงไม่กี่จุดนะ
ใช่
ก็จะเป็นอย่างเงี้ยดูเห็นนะตรงอื่นจะไม่มีนะ
อ่าใช่ใช่
ตอนแรกผมใส่
มันจะไม่
ข้างหลัง16พี่
อ่า
มันก็เลยมาโดนแต่ตรงนี้แต่เลยเปลี่ยนมาใส่17
โอเค
แล้วก็ยังโดนตรงนี้เหมือนเดิม
มาก็โดน
เดี๋ยวผมจะให้หัวหน้าผมเขา insert เวสสำหรับการคำนวณเข้าไปด้วยนะครับเผื่อใครอยากดูนี่
ได้ครับเดี๋ยวผม ไอ้ ไอ้นี่ไปค่าเลโคไอ้ค่าเลโคหรืออะไรเงี้ย
ครับ น้องใช้ก็อยู่จะเป็นนี่ตัว Panaracer นะครับ ตัว Race
อืม
Race D Evo
อีวุง
ครับ เป็นตัว Protect มันจะเพิ่ม
อืม
ตรงกลางกันหนามเข้ามานี่สังเกตไหมสามชั้นนะ
อืมอ่าใช่ถ้าเป็นยางยี่ห้ออื่นนี่อาจจะบึ้มไปแล้วก็ได้
ใช่มันจะมีหนึ่งชั้นใช่ไหมสีน้ำตาลชั้นที่สองแล้วก็สีดำชั้นที่สาม
อ่า อืม
จริงๆมันมีชั้นลวดอยู่ข้างในอีกตัวนี้เบาจ้า
อืม แต่ถ้าถึงลวดผมว่าเปลี่ยนเถอะ
ตัวนี้เบาจ้า
เปลี่ยนสลับอยู่ล้อหลังไปล้อหน้า
โอเค เอาเหรอล้อหน้าก็เหมือนกันป่ะยางหน้าก็เหมือนกัน
เหมือนกันเหมือนกัน
ใช่เหมือนกันพี่เหมือนกัน
อ๋อพานาเลเซอร์ อืม โอเคโอเค
slick slick
วิก ไลสวัสดีครับพี่เติ้ล
อันนี้เป็นพิธีกรจากเทปที่แล้วนะฮะ
ครับผม
พอดีผมติดภารกิจไปขนปุ๋ย
คุณไปดูคอนเสิร์ตผมเห็นอยู่
อะไรเปล่าครับ คุณผิดคนละ
อ๋อโอเคโอเคโอเค
ก็ จบไปสำหรับรถงามๆจากทีม
แฮปปี้แลนด์ครับ
นี่
เกือบลืมแล้วไหมล่ะ
โดยน้อง
<laughs> คุยไปคุยมาเกือบลืม
โดยน้องอะไร น้องอะไรนะน้องอะไรนะ
ชื่อกาครับ
น้องก้าจากร้าน
ร้านโซครับนี่กระเป๋า handmade แบรนด์โซ
ไปจับไปจองกันได้นะครับผมได้ครับ
โอเคครับ ซื้อได้ที่ไหนอ่ะ
เดี๋ยวเราจะ insert เพจเข้าไปนะ
เอามาติดตะกร้าใน TikTok เลย
เฮ้ย
อันนี้ลึก
อะไรวะเนี่ย อยู่ไลฟ์สดไลฟ์สด ผมชอบอันนี้ คือทั้งคันเนี่ยผมชอบกระเป๋าสุดละ โอเคขอบคุณมากขอบคุณมากครับน้องก้าสวัสดีครับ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 
ขอบคุณมากครับ
ครับ